ท่อน pre-hook ที่เหมือน hook
เออเพราะ
ท่อน hook ที่เหมือน pre-hook
เออ
ไม่มี bridge
เออตอนแรกนึกว่าจะ bridge แล้วก็จะมาอีกแล้ว
ก็คือจบเลย
งงอ่ะ
<laughs> structure แบบใหม่แต่ว่าเป็นเพลงสไตล์ gen สองถ้าเต้น robot ไม่รู้อ่ะ
안 녕 하 세요 จองซิสวัสดีคร
안 녕하 세 요 จองซิสวัสดีครับ
ับ อยากดูเพราะว่าสองเพลงก่อนเลยคือ I love หมดเลยแล้วว่า
อ่ะ
Teddy Bear แล้วก็ Bubble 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 อ่ะ
เธอชอบบอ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 บเหรอ
ตอน react อาจจะเฉยๆ แต่ว่าหลังๆชอบแล้ว
อ๋อแต่ว่าเพลงดนตรีมันเติร์ดอยู่นะ Bubble Bubble อ่ะ
ชอบนี่ชอบเลย
อ๋อเหรออุ้ยไม่เคยบอกเลย
ก็ถ้าครึ่งปีหลังเป็นอันดับหกอันดับห้าไปหน่อยแต่ไม่ได้เป็นชั้นถึงแค่นั้นเอง
อ๋อโอเค ก็หายไปนานอยู่พอสมควรไหมกับ Bubble ก็น่าจะประมาณครึ่งปีอะไรอย่างงี้ป่ะวันนี้
เออ
STAYC นะครับกลับมาพร้อมกับเพลง Cheeky Icy Thang
อ่า
ซึ่งแปลว่าอะไรอ่ะแบบแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
แก้ม แก้มน้ำแข็งเส่งติง ไม่รู้
<laughs>
<laughs> แต่จริงๆก็ดูเหมือนเป็นเพลงที่แบบ อ่าเป็น official comeback ประมาณนึงแหละปะ
เออแต่นี้คิดว่าน่าจะแบบออกแนว summer ซัมใจไหม
ไม่แน่ใจ
ถ้าให้แน่ใจเราไปดูกันดีกว่า
ป่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูนะครับอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับงั้นเราไปดู STAYC Cheeky Icy Thang กันครับไปสามสองหนึ่ง
ป่ะ let's go
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยถ้าเต้นมีความคอนเซ็ปต์อยู่นะ conceptual summer ป่ะชุดดำมาเลย
เออ
หมายถึงว่า summer หรือหรอ เพลงดำไปปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูจนมาถึงตอนเนี้ยเพลงโคตร gen สองเลย
อันนี้ hook ยัง อันนี้เราท่อน hook แล้วล่ะ
นี่ท่อนฮุกปะ
summer คืออะไร มินิมอลละ
อะ
และขาโป อ้าวกูว่าแล้วเมื่อกี้คิดเขาห้ามเดินเมื่อกี้ คือเขาเรียกว่าอะไรวะทำไมต้องเป็น auto-tune นึกออกไหมไม่ค่อยชอบท่อนที่มัน auto-tune อ่าแต่ช็อตเมื่อกี้ดีสวย Hook เหมือน pre-hook เลยแค่เป็นโทนโทนสูง
อืม
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เหมือนจะมีอะไร แล้วก็ไม่ให้ดู
บริดเหรอ ไม่นี่ ฮะ
อืม
โห
อืม
เพลงน่าจะสั้นมากเลยนะ
สั้นมากอ้าวแต่มันก็สองนาทีกว่าแต่ก็
สองนาทีห้าสิบเอ็ดแต่ท่อนจบอะตัดไปประมาณสิบวินิดๆนะ
เออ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 ต้องบอกว่ามีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เรางง
นี่ให้ความรู้สึกเหมือนเพลง T-ara พอมันมีท่อน auto-tune อะเราทำนองที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ตืดตืดตืดอย่างนะ
อ่า แต่เป็น อืมแต่ก็ไม่ได้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เรา
เรารู้สึกว่าท่อนมันแอบงง
ก็ถึงได้บอกว่ามีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เรางง
ท่อน pre-hook ที่เหมือน hook
เออเพราะ
ท่อน hook ที่เหมือน pre-hook
เออ
ไม่มี bridge
เออตอนแรกนึกว่าจะ bridge แล้วก็จะมาอีกแล้ว
ก็คือจบเลยทำนองเดิม
ก็ไม่ต้องเดิม งงอ่ะ
<laughs> เพลงเขาว่าค่อนข้างที่จะขายแบบ conceptual ท่าเต้น
แต่จำได้ Cheeky Icy Thang เนี่ยจำท่อนได้ละ Cheeky Icy Thing
เออแล้วก็ ท่าเต้นที่มันแบบปึ๊บปึ๊บขาปูของน้องเจอะ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้งงเหมือนกันก็คือมันเหมือนจะมี break dance นิดนึงแต่ก็ไม่ให้เราดู
<laughs>
ตัดไปไหนก็ไม่รู้งงอยากดูเต็มๆดูไลฟ์เถอะขอดู
เออจริง
ขอดูไลฟ์เถอะเผื่อจะเข้าใจ
เอ อ ไปดูไลฟ์เถอะเพื่อให้เรารู้ว่า structure เพลงมันเป็นยังไงไปดูไลฟ์ STAYC Cheeky Icy Thang กันครับแบบสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง ว่าแต่ได้ข่าวว่าบางติงก็ดีนะ
เออธีม Leopard มันงงไปหมดเลยอะแบบ
อันนี้เป็นแค่ intro ใช่ป่ะไม่ใช่หนึ่งใน performance ใช่ไหม
intro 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 comeback comeback
อ่า
อุ้ยอุ้ยคนบงเยอะอยู่นะ
อ๋อนี่ไงอันนี้
อ่าหน้านิ่งด้วยนะ acting
Icy แบบคือเย็นชาป้านางก็เลยแบบ acting เป็นแบบนั้น อุ้ยมองกล้องไวอยู่นะน้องเจ
แต่ถ้าเต้นมันแบบ มัน concept มากเลยนะ
นึกถึง So Hot Wonder Girl
โคตรตำนานเลย
และชุดเหมือนด้วย ชุดเสือ เอ๊ะหรือว่ามันกำลังจะเริ่มติดหูนะ
เฮ้ยแต่พอเป็นไลฟ์แล้วแบบ smooth อยู่นะ pre-hook เข้า hook อะ ว่ากูจะกูจะเต้นท่อนเมื่อกี้แหละ
เธอแต่แต่เหมือนเจนสองจริง เอาจริงนะ
เหมือนนี้นะ Sexy Love ท่าเต้นแบบ get ปะ
มาแล้วอุณาขาแก อ่าฉันไม่ได้
เอ๊ะตะตะตะ
ฉันไม่ได้เย็นเหมือนน้ำแข็ง เอ๊ะ
โหไม่มีเนื้อเสียงเลย
อ้าวแมวมีเสียงแมวด้วย ไอ้ท่อนที่มันจะเป็น break dance อยู่เนาะ
ยังยัง นี่ใช่น้องที่นั่ง บี ที เอส มาปะเนี่ย
แต่ฉันแอบชอบท่อนนี้นะ
Pre-hook ก็หรอเธอชอบ pre-hook หรอ
มันงงเดีย
มันไม่เหมือน pre-hook เลยอะ <laughs> ว่ากูกูเต้นท่อนเนี่ยแหละ
โอ้เออเออ มาแล้วครับผม
<laughs>
เหมือนเจนสองมากทำไงดี
เธอเขาให้ pre-hook เขาเขาให้
เมื่อยนะจบเนี้ย แล้วเพื่อนลุกได้ไหม
รู้
อะไรคือแอดไอ
เงียบกริบ
แอดไอ อันนี้คืออะไรปัดขนตาหรืออะไรนี่ว่ามันก็เป็นแค่เรื่องของการปรับ direction เหมือนเหมือนว่าเดาทางว่าซัมเมอร์เนี้ยจะมีคนที่แบบมาแบบสดใสแล้วนางนางเบสสดใสไงนางเลยแหวกไปเลย
ออกดูแนวแบบ robot นิดนึงอะ
เออเออ
อาจจะมีความแบบเข้ากับเพลงมาเย็นๆอะไรแบบเนี้ย
เออเย็นเย็นเย็นชาคือ cool
ในยุคนี้มันคงไม่มีใครทำอะไรประมาณนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกงงไปหน่อย
แล้วแล้วไอ้ท่อนที่เป็น auto-tune มันเป็นท่อนที่แบบเสียงต่ำด้วยอ่ะแล้วเหมือนไม่แน่ใจว่าตอนที่ไลฟ์เมื่อกี้คือร้องแบบอัดใหม่หรืออะไรหรือเปล่าคือท่อนมันถูกกลืนอ่ะถึงแม้ว่ามาวันจี้อ่ะก็เลยก็เลยบอกว่าชอบไงแต่ว่าแบบอาจจะเสียดายที่แบบมันไม่ได้ได้ยินเพลงชัดขนาดนั้น
อืมอืม แต่เบรกแดนก็ให้เธอมาแค่สองแปดเองกำลังจะม่วนแล้ว
แล้ว แล้วแบ่งเต้นอีกสามคนหันหลัง
Structure แบบใหม่แต่ว่าเป็นเพลงสไตล์ gen สองถ้าเต้น robot ไม่รู้อ่ะ
ไม่ให้เลยงง
มันดูแบบไม่มีอะไรเข้ากันเลยที่กูพูดมา get ปะ
เอ อเออ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ล่ะสำหรับ STAYC
ก็สำหรับใครก็ตามที่แวะมาเรียนจองสิบเป็นครั้งแรกหรือว่าดูหลาย ๆ ครั้งแล้วยังไม่กด subscribe กด subscribe พวกเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยไปดูคลิปอื่น ๆ ของพวกเราได้นะครับ
ใครพูดถึงแล้วพวกเราใครพูดถึงพวกเราในทวิตเตอร์อย่าลืมใส่แฮชแท็กจองเวรซิสด้วยนะ
จองเวนซิส เจอกันใหม่คลิปหน้าอันยอ
อันยอง
ง